สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนค่ำๆ วันนี้มาฝึกมาท่องภาษาเกาหลีครับ ไม่ได้ไปนอกหรอกครับ จะไปดูซีรีส์เกาหลี ชอบดูซีรีส์เกาหลี <laughs> สนุก ดูเพื่อความรู้ แล้วก็เลยฝึกภาษาเกาหลีไปด้วย 내일 내일쯤 ประมาณพรุ่งนี้ 내일쯤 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 ประมาณพรุ่งนี้ ประมาณพรุ่งนี้ 한 달쯤 한 달쯤 한 달쯤 ประมาณ 1 เดือน อันนี้ประมาณ 1 เดือนครับ 한 달쯤 한 달쯤 ประมาณ 1 เดือน ประมาณ 1 เดือน 한 달쯤 <laughs> ประมาณ 1 เดือน 옷을 옷을 입어 แต่งตัว 옷을 입어 แต่งตัว 내일쯤 ประมาณพรุ่งนี้ 한 달쯤 ประมาณ 1 เดือน 옷을 입어 แต่งตัว 옷을 입어 แต่งตัว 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 머리 빗어요 หวีผม ไม่มีหวีครับ 머리 빗어요 หวีผม หวีผม 머리 빗어요 หวีผม 따라갈게요 따라갈게요 จะตาม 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 따라갈게요 จะตาม 따라가요 แยกกันไป 따라가요 따라가요 แยกกันไป แยกกันไปนะจ๊ะ 따라가요 แยกกันไป 잘 봐요 ดูดีๆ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  머리 빗어요 หวีผม 따라갈까요 โอ 따라갈게요 จะตาม 따라가요 แยกกันไป 잘 봐요 ดูดีๆ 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 잘 봐요 ดูดีๆ 내일쯤 ประมาณพรุ่งนี้ 한 달쯤 ประมาณ 1 เดือน 옷을 입어 แต่งตัว 옷을 입어 แต่งตัว 머리 빗어요 หวีผม 따라갈게요 จะตาม 따라가요 แยกกันไป 잘 봐요 ดูดีๆ ดูดีๆ มีรางวัล 잘 봐요 ดูดีๆ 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 잘 봐요 잘 봐요 잘 봐요 ดูดีๆ 감사합니다 ขอบคุณครับที่รับชม และเป็น